เสนอผลงานของนครพิงค์ภาพยนตร์โดยกมลวรรณสันเพชร หรือว่าคุณสนานคาประยูรเป็นผู้สร้างนะครับ เอกสรพงษ์ชาตรีพบกับนางเอกใหม่คนนี้ครับคุณอารดาศิรินทร์ หนังเขาตั้งชื่อให้เป็นผู้หญิงเก่ง คนนี้บอกว่าเป็น สาวเจ้าพยัคฆ์ ส่วนผู้กำกับการแสดงก็คือคุณชนะ คราประยูรนะครับหนังเรื่องนี้เข้าฉายครั้งแรก วันที่ 17 พฤษภาคม ปี 2518 ที่โรงหนังศาลาเฉลิมไทย บางท่านสงสัยนะครับว่าทำไมผมต้องบอกวันแรกฉายในกรุงเทพอยู่เสมอนะครับ ที่บอกเพราะว่านั่นคือเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ครั้งแรกของภาพยนตร์ ที่มีการออกฉายนะครับเรียกว่าเป็นการ เผยแพร่นะครับ แล้วที่บอกโรงหนังในกรุงเทพเพราะว่าเป็นธรรมเนียมนะครับหนังไทยสมัยก่อนทุกๆเรื่องนะครับ จะต้องออกฉายครั้งแรกในโรงชั้นหนึ่งในกรุงเทพเป็นหลักนะครับ ก็นับเป็นวันแรกฉายนะครับ แล้วที่บอกตอนนี้ก็คือเพื่อที่จะให้ท่านที่เคยดูหนังแต่ละเรื่องนั้น ที่จำนะครับว่าตัวเองดูตอนอายุเท่านั้นตัวเองดูตอนปีพ.ศ.เท่านั้นเท่านี้นะครับได้รู้วันแรกฉายนะครับว่าวันแรกฉายก็คือวันที่เท่าไหร่ แล้วเราดูอยู่ต่างจังหวัดดูในจอหนังกลางแปลงในการฉายหนังขายยานี่มันจะล่าออกไปอีกนานนะครับก็เลยต้องมีวันแรกฉายให้รู้กันทั่วไปนะครับดาราผู้หญิงอีกท่านหนึ่งนะครับที่สวมผ้าโพกหมวกสีส้มๆแดงๆก็คือคุณ ศศิมาสิงห์สิรินะครับ ส่วนพระเอกก็เป็นสรพงษ์ชาตรีนะครับ ในเรื่องนี้นี่ดูจบแล้วก็จะเป็นการมีการหักบทหนังนิดหน่อยนะครับ นี่ครับดูสรพงษ์กระโดดถีบสองขา ช่วงนี้สรพงษ์ยังไว้ทรงผมรากไทรอยู่นะครับ เป็นหนังที่ถ่ายทำในปี 2018 นะครับ ก็กะจะปั้น นางเอกคนนี้แหละครับคุณ อารดาศิรินทร์นะครับขึ้นมาเป็นนางเอกนักบู๊นะครับแต่ว่า ก็เห็นเล่นหนังอยู่แค่เรื่องเดียวของค่ายนี้นะครับ ส่วนค่ายอื่นนั้นก็ไม่เห็นไปเล่นนะครับ แล้วก็ยังมีดาราฝ่ายชายอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือคุณภูสิทธิ์อภิมันนะครับ นี่ช่วยคุณ โคมพัฒน์อัธยานะครับนี่ครับคุณภูสิทธิ์นะครับ จะลวนลามคุณอารดาศิรินทร์นะครับ ดูนะครับ คุณภูสิทธิ์นี่ ตัวจะป้อมๆเล็กๆนิดหนึ่งนะครับ เป็นลูกอดีตพระเอกหนังเก่านะครับภูสิทธิ์อภิมัน ตอนนี้ก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับ วันนี้ดูเป็นฉากที่เกี่ยวข้องกับฉากแอคชั่นของฝ่ายหญิงเป็นหลักนะครับ นี่ครับ จับตัวไปนะครับ ก่อนจะจับได้ต้องออกแรงกันนิดหน่อยนะครับ เรียกว่าเป็นหนังผู้หญิงเก่งนะครับ สไตล์ก็จะคล้ายๆกับ ต้องเป็นเรียกว่าไม่ใช่คล้ายๆนะครับเขามาก่อนนะครับก็คือ ก็จะมีนางเอกรุ่นน้องนะครับที่เดินตามนะครับก็คือคุณอภิรดีก็สไตล์นี้นะครับ ก็จะเตะต่อยส่วนหม่อมหลวงสุริวัลนั้นหนักกว่านี้นะครับเล่นหนักกว่านี้ คุณสรพงษ์ชาตรีจะไปช่วยครับถูกจับมาขังไว้ด้วยกันนะครับ ผู้หญิงเก่งกับ คนที่เป็นคู่รักนะครับ ดูพระเอกสรพงษ์ชาตรีนะครับ จากนั้นก็ เรียกว่าแหกที่ขังออกมานะครับ พากันหนีนะครับ สองคนนะครับ ในเรื่องนี้เขาจะตามหาฆาตกรคนหนึ่งนะครับซึ่งยังไม่เปิดเผยตัวนะครับ ก็ได้แต่สงสัยนะครับว่าเป็นคนนั้นคนนี้นะครับคนดูก็ลุ้นนะครับ ว่าจะเป็นใครที่เป็นฆาตกรแล้วก็ จะไปเกี่ยวข้องกับ กรมธรรม์ประกันชีวิตด้วยนะครับ ดูครับดูคุณอาราดา ดีครับ บางฉากเขาทำเป็นภาพสโลว์นะครับ พอผมมาทำเป็นภาพเร็วมันก็เหมือนเตะปกตินะครับ ฉากนี้จะเป็นฉากที่ขับรถเบียดกันนะครับ ผู้ที่อยู่ในรถอีกคันหนึ่งใส่หน้ากากออกสีแดงๆนั้น คล้ายๆคุณเดี๋ยวนะครับดูอีกทีหนึ่งเหมือนคุณศศิมานะครับ นี่ครับขับรถเบียดกันด้วยนะครับ2518นะครับทำหนังแบบนี้กันแล้วนะครับ คุณชนะคราประยูรนะครับ นี่ครับ จริงๆฉากนี้ที่ขับรถเบียดกันนี่นานคุณภูสิทธิ์อภิมานด้วยนะครับ จะมีอยู่3คันนะครับแล้วมีคันหนึ่งนี่ คอยสังเกตนะครับ รถนี้ตกมาแล้วก็ระเบิดนะครับ นี่ครับระเบิด แล้วมาดูฉาก ท้ายเรื่องนะครับ ฉากที่ เข้าใจกันว่า คุณศศิมานี่แหละครับเป็นคนร้ายก็เลย มาต่อสู้กันนะครับที่ ริมชายทะเลต้นตาลเยอะเลยนะครับ นี่ครับคุณอาราดากับคุณ ศศิมาสิงห์สิริครับ เห็นไหมครับ คุณศศิมามีหนังที่น่าดูอยู่เรื่องหนึ่งนะครับเรื่องศศิมาบ้านเลื่อนนะครับ เห็นว่ามีเทปวิดีโอนะครับแต่ว่ายังไม่เคยนำมาเปิดเผยนะครับอยู่ในกลุ่มที่เขา อนุรักษ์หนัง เก็บไว้ดูคนเดียวนะครับพวกเรานี่อนุรักษ์แต่ นำมาเปิดเผยนะครับแต่ว่าลงเต็มเรื่องไม่ได้นะครับช่องถูกปิดนะครับถ้าลงเต็มเรื่อง ต้องใช้วิธีทำเป็นภาพแบบนี้แล้วก็ ทำเป็นภาพยนตร์เพื่อการเรียนรู้คุณสุริยาชินพันธ์เข้ามาช่วยนะครับ นี่ถ้าสมัยก่อนลงเต็มเรื่องได้นะครับก็สนุกนะครับหลายช่องลงไปแล้วก็ถูกปิดช่องนะครับเพราะว่าไปลงเต็มเรื่องนะครับ ฆาตกรตัวจริงนะครับเปิดเผยตัวนะครับเห็นไหมครับในเรื่องจะมีคุณสรพงษ์ชาตรีปลอมเป็นผู้หญิงเข้าไปนั่งอยู่ในฉากด้วยนะครับ คุณอารดาก็รู้แล้วครับตอนนี้แหละครับว่าคนที่ตัวเองหลงรัก ให้ความสนิทชิดเชื้อ ก็คือ คนร้ายนะครับจากนั้นก็ เป็นคิววูก่อนนะครับระหว่าง คุณสุริยาชินพันธ์ กับพระเอกสรพงษ์ชาตรีครับคุณสุริยาชินพันธ์นี่ก็ ดีกรีก็เป็นพระเอกน้องใหม่ในสมัยนั้นนะครับเล่นเรื่องพยองนี่โด่งดังนะครับ นี่ครับ ภาพสโลว์นะครับ เรามาทำเป็นภาพเร็วก็จะดูปกตินะครับ ดูครับ ผมพยายามดูนะครับว่าหนังใช้เพียงกล้องเดียวนะครับแต่ว่า บางฉากนี้ถ่ายยาวเลยนะครับ กระโดดเตะนะครับ บางคนที่เขาดูหนังเขาบอกว่าต่อยไม่ถูกทำไมเจ็บ <laughs> บางครั้งนั้นคือเขาต่อยให้เฉียดนะครับไม่ใช่ต่อยให้ถูกนะครับไม่งั้นเจ็บจริงๆหนังนะครับอย่าไปถือสานะครับ เขาต้องต่อยเฉียดเฉียดนะครับ แล้วก็คนที่ถูกต่อยเขาเรียกว่ารับแอคนะครับก็คือ ต้องทำเป็นสะดุ้งนะครับไม่งั้นก็จะไม่เหมือนจริงนะครับ ตัดสลับกับคุณอรดาที่ ลุ้นอยู่กับการต่อสู้นะครับว่าคุณสุริยานั้นจะสู้พระเอกสรพงษ์ได้หรือไม่นะครับไม่ได้แล้วนะครับตอนนี้ เอาละครับ ดึงครับ ฉากนี้แหละครับที่ ถ่ายออกมาค่อนข้างสวยนะครับดูนะครับทำภาพสโลว์ให้ดูด้วย กำลังจะนั่นแหละครับถูกยิงมาจากข้างหลังนะครับ ต้องจำใจยิงนะครับ นี่ครับชายทะเล มุมนี้ยิงไปที่ ทะเล ต้นตาลเยอะเลยนะครับ น่าไปเที่ยวจัง ไม่รู้ว่าถ่ายทำกันที่ไหนนะครับ นี่แหละครับ หนังผู้หญิงเก่ง สุดท้ายก็ เป็นแบบนี้แหละครับ สาวเจ้าพยัคฆ์ครับ